สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการติดตั้ง L สาม นะครับ ขั้นตอนแรกครับ เราก็ต้องมาเช็คค่าที่ splitter ก่อน ว่า splitter ค่ามาเท่าไหร่ ถ้าค่าไม่เกิน ยี่สิบ ก็สามารถต่อ L สาม ได้ครับ เอ เอส กำหนดให้ไม่เกิน ยี่สิบสอง ครับ สามารถต่อ L สาม ได้ ถ้าเกิน ยี่สิบสอง ไม่สามารถต่อ L สาม ได้ครับ เพราะ L สาม ไม่สามารถต่อถ้าเกิน ศูนย์จุดสี่ ดี บี ครับ วิธีการต่อ L สาม เมื่อเราขอ L สาม ได้แล้วนะครับ ขั้นแรก เราก็ต้องมาติด L สาม ให้เรียบร้อยให้เป็นระเบียบครับ แล้วก็เลือกพอร์ตที่จะลง เพจจะมีเพจสองอัน เราตีพอร์ตหนึ่งพอร์ตสองครับ เพื่อเสียบเข้า splitter แล้วเส้นที่เสียบเข้า splitter ก็จะมาเข้าพอร์ตพอร์ต L สาม เข้าที่ in นะครับ แล้วของลูกค้าเก่าก็จะเสียบที่เลขหนึ่งนะครับ ของลูกค้าของลูกค้าใหม่ก็จะเสียบที่เลขสองนะครับ เราขอเป็นพอร์ตหนึ่งไว้นะครับ เราก็ต้องมาตีเพจของเราเป็นพอร์ตเก้านะครับ มีอะไรนะโอเคงั้นขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ